สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่ผม ArtRock Channel วันนี้ก็จะมาแจกโค้ด เห็นคนขอมาเยอะนะครับ วันนี้เรามีโค้ดมาแจกนะครับ ก็เป็นโค้ดเกี่ยวกับการ บิดไข่นะครับอีสเตอร์อีสเตอร์อีกแล้วนะครับ ซึ่งปีที่แล้วเราก็แจกเหมือนกันนะครับ ในคลิปนี้ ปีนี้เราก็มีโค้ดมาแจกเหมือนกันนะครับ อย่างแรกนะครับเข้าไปที่กล่องของขวัญอันนี้ แล้วก็โบนัสกิจกรรมบิดไข่อีสเตอร์ เราก็กดเข้าร่วมนะครับอ่ามันก็จะเด้งมาหน้าเบราว์เซอร์นะครับ กิจกรรมบิดไข่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้อ่าล็อกอินเราก็ได้กาชาปองมาหนึ่งอันนะครับ ไข่ทอง โอ้โห ไข่ทองนี่คือเสียเงินใช่ไหม skin ทดลอง ชุดถาวร skin ถาวร ชุด ชุดทดลอง อ๋อ เป็นรอยเท้าชิ้นส่วน อ๋อ ไม่อยากได้แล้ว ไม่มีตังค์ <laughs> ใช้สิบเหรียญนะครับในการเปิดไข่ทองนะครับ ส่วนไข่สีก็มีของพวกนี้ ไข่สีไม่มีบอกเราว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า เราจะมีไข่สีหนึ่งครั้งนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ เราอย่าเพิ่งเลย เรากดแชร์ไปก่อน แชร์ไปที่ Facebook Twitter หรือว่าแชร์ไปที่หน้าเกมก็ได้นะครับ อ่า แชร์แล้ว เราก็ได้สองแล้วนะครับ แต่วันนี้เรามาแจกโค้ด โค้ดแลกเปลี่ยนนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งที่ แล้วเราก็ป้อนโค้ด โค้ดของเราก็มีดังนี้ มีตัว ห้า F อ๋อ ผมลืมเปลี่ยนภาษา ห้า F H Z Z ตัวเล็ก แปด Z ตัวใหญ่ D ตัวเล็ก แล้วก็ Y ตัวเล็กนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ แล้วก็ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวทิ้งโค้ดนี้ไว้นะครับ เราก็กดยืนยัน อ่า แลกเปลี่ยน gift code สำเร็จ เหรียญกาชาปองบวกหนึ่งนะครับ ดูก่อน อ่า เวลานะครับก็คือวันที่แปดถึงวันที่สิบเก้านะครับ แปดถึงสิบเก้า เดือนเมษา วิธีที่จะได้รับล็อกอินทุกวันแชร์นะครับ หรือว่าแลกเปลี่ยน สามก็คือใช้เหรียญสิบเหรียญเพื่อเปิด โปรดใช้เหรียญกาชาปองให้หมดก่อนกิจกรรมสิ้นสุด มิฉะนั้นจะหมดอายุตามกิจกรรมนะครับ ก็คือต้องรีบใช้อย่าให้มันหมด รางวัลที่ได้รับจะแจกผ่านอีเมลในเกม โปรดรับทันเวลา โปรดรับให้ทันนะครับ หากเกิน สามสิบ วันมันก็จะหายตามนั้นนะครับ สิทธิ์ในการตีความกิจกรรมเป็นของ Mini World ตรงนี้ก็จะเป็นสถิติของเรานะครับ ว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นของคนที่ได้รางวัลใหญ่นะครับ มินิกัปตัน <laughs> มินิกัปตันเหรอ โอ้โห เยอะอ่ะ เรามาสุ่มกันสาม สามลูกนี้ ไข่สี อันแรก อ๋อ เด้ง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  อ๋อ สีหน้าตาชมพูเจ็ดวัน นะเอามาเจ็ดวัน ปึ๊บ ยินดีด้วย คุณได้ลานเซลอต หนึ่งวัน โอเค ได้ได้หนึ่งวันกับเจ็ดวัน อ่ะ อันสุดท้าย จะได้อะไร อ๋อ มินิเอสหนึ่งวันนะครับ ก็เออเอาไปเล่นแบบอื่นได้อยู่ เอาไปเล่นแก้ขัดได้นะครับ อ่า นี่ก็คือประวัตินะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้ว่าเราได้อะไรนะครับ อีเมลในเกมนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม กดเข้าไป อ่า ขึ้นแล้วเห็นไหม นี่ รับ รับ แล้วก็รับ แค่นี้ครับผม เสร็จเรียบร้อย กิจกรรมอีสเตอร์นะครับ จากนั้น ส่วนถ้าใครอยากได้โค้ดอีกก็ลองหากับยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับเกม Mini World นะครับ หรือว่าใครอยากได้อีกหนึ่งโค้ดจะบอกแหล่งนะครับ ก็คือที่เพจ Mini World Block Art Thailand นะครับ มีโค้ดอยู่หนึ่งโค้ดเข้าไปหากันดูนะครับ หรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เพื่อจะไปยัง Facebook Fanpage ของ Mini World นะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ เอาโค้ดมาแจกให้เรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ โอเค ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย